อ้าวชูลูกโทษแล้ว
ซากุระงิ เข้าใจแล้วนะ
รู้แล้วนะเดี๋ยวจัดให้
ชูสองลูก
ลงไม่ลง
อย่าแซวกรรมการนะ
นี่มันมากันกี่คนเนี่ย
คนจังหวัดเดียวกัน
มากีตั้งใจทำฟาวคงแน่ใจแล้วว่าซากุระงิคงไม่มีทางชูลูกโทษลงได้ทำฟาวได้จังหวะดีมากมากี <laughs> คอยดูเถอะหน้าตาแก่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
ดูท่าซะก่อน
จะชูแบบนั้นเหรอเขาเรียกอะไรนะ
เพี้ยนเพี้ยน
ด้วย
บ้าไปแล้วนะ
บ้าบ้าบ้าเป็นเปล่าเฮ้ย
เอออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยท่าแบบนั้นมัน
ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่
ถึงฉันจะพยายามเลียนแบบท่าชุดของคนอื่นก็คงไม่มีทางลงหรอกลองมาคิดดูให้ดีแล้วขว้างลูกแบบง่ายๆแบบนี้ เล็งแล้วปล่อยลูกออกไปบางทีอาจจะเข้าห่วงแน่นอนเลยก็ได้ มันต้องลอง
เจ้าลิงหัวแดงตั้งใจชูดลูกโทษให้ได้หน่อยเด้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแซวหนวกหูอย่ามาทำลายสมาธิ
เชอะ เอ้ยเจ้ามือสมัครเล่นชอบทำอะไรบ้าๆเถอะ
อาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด ครั้งหนึ่งเคยมีนักบาสที่ชูดด้วยท่าทางแบบนั้นอยู่คนหนึ่งใน เอ็น บี เอ นึกไม่ถึงว่า เจ้านี่ มันจะรู้เรื่องนี้ด้วยนะเนี่ย เฮ้ย เย้ย
ลงไหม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 ลงมาลงแล้ว
เฮ้ยลงมาได้ยังไงอะ
สุดยอด
เยี่ยมมากเลย
สุดยอดเลย
ประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ โดยดรทีจ้ะ
เฮ้ยกำลังกินพอดี ขอโทษครับ ริกบารี่ shooter ที่มีชื่อในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ถ้าหากว่าคุณเป็นแฟนของ เอ็น บี เอ แล้วก็ต้องรู้จักชื่อนี้อย่างแน่นอนเพราะเขาใช้ลูกชูตนี้ในฤดูกาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง เจ็ดสิบเก้า ถ้าชูตที่มีความสำเร็จน่าสะพรึงกลัวถึง เก้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันคือการปล่อยลูกด้วยมือทั้งสองข้างจากด้านล่างอะ ว่าแต่ลูกง่ายๆแบบนี้คุณหนูลองเล่นดูก็ได้นะครับ
เด็กคนนั้นน่ะไม่มีทางรู้เรื่องนี้แน่เลยค่ะ
เอิมเขาคงจะคิดเอาเองอะนะ
สภาพการจากคนเริ่มฝึกหัดแล้วก็เล่นบาสเพียงคนเดียวในทีมก็เลยพยายามทำตามความคิดในแบบที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ
อืม
ฝีมือถึงได้พัฒนาอย่างรวดเร็วสินะ
ต้องเล็งให้ดีๆ
ลงไปอีกแล้ว
ลุกแล้วอย่างเงี้ย
อัจฉริยะจะมีฟลุกได้ยังไงกันล่ะเจ้าพวกเทิมลูกชู้ตจากฝีมือล้วนๆ ยังมีแรงเหลืออีกแล้วเนี่ยมันอึดจริงๆ
ห่างกันแค่หกแต้มแบบนี้โชคุมีลุ้นนะ
ใช่
ยังพอมีหวัง
ยังมีโอกาสไล่ทันนะ
ถูกนะโชคุ แบบนี้ เราได้โอกาสพักเอาแรงอีกหน่อยนึง
ซากุระงิ
จะทำให้อับอายกว่าถึงสิบเท่าเลยตะแก